It'S SKIN เปิดตัวพรีเซนเตอร์ไทยคู่แรก มีนนิชคุณ ปิงกฤตนัน พร้อมกิจกรรมสุด Exclusive It'S SKIN x มีนปิง First Exclusive Fansign Event บริษัทโคเรียกู๊ดจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องสำอางแบรนด์ It'S SKIN จากประเทศเกาหลีแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดกิจกรรมสุดพิเศษ It'S SKIN x มีนปิง First Exclusive Fansign Event พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไทยคู่แรกของ It'S SKIN มีนนิชคุณ และปิงกฤตนัน It'S SKIN Shop สาขาเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์ โดยมีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ร่วมสัมผัสความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ Power เท็น Formula Effector Advanced เซรั่ม สิบ สูตร ตอบโจทย์ได้ครบ จบทุกปัญหาผิวกันอย่างคับคั่งค่ะ และภายในงานยังมีแฟนคลับผู้โชคดีเพียง สามสิบ ท่านเท่านั้น ที่ได้สัมผัสความฟินจิ้นคูณ สอง อย่างใกล้ชิด พร้อมชาวเอเรีย แปดหก ที่อยู่บริเวณงานได้มาให้กำลังใจสองหนุ่มมีนปิงกันอย่างอบอุ่นอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นการเหมือนเป็นครั้งแรกที่ It'S SKIN ได้ร่วมมากับคุณมีนคุณปิงค่ะพรีเซนเตอร์คู่แรกของเราเลยที่เป็นคนไทยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักเป็นงานกิจกรรม fansign ค่ะกับผู้โชคดีทั้ง สามสิบ ท่านกันในบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็เป็นโอกาสที่ให้ให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับทั้งคู่ด้วยค่ะ
การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่เป็นใช่เป็นพรีเซนเตอร์
ของไทยแลนด์
คู่แรกของไทยเลย ทั้งสองท่านเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเซรั่มของ It'S SKIN ค่ะ ซึ่งก็เป็นตัว Power เท็น Formula Effector Advanced ค่ะ ที่เราได้มีเรื่องชื่อมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้อัปเกรดสูตรใหม่ แล้วก็เลยได้ทั้งสองท่านมามาร่วมงานมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ
ต้องถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นน้องสองคนนี้คะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้
ทั้งสองท่านมีมี image มีลุคที่ค่อนข้างเข้ากับแบรนด์ที่ค่อนข้างแบบดู clean ดูสะอาดทีนี้แต่ว่าทั้งสองท่านเขาดูมีมีหลากหลายมุมเนาะมีแบบบางทีก็แบบสดใสน่ารักมากๆก็เลยดูว่าเข้ากับผลิตภัณฑ์ของเรามากเลยค่ะตัว Power เท็น ที่ค่อนข้างจะมีหลากหลายสีสันด้วยค่ะ
แล้วด้วยความที่แบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกาหลีนะคะ อันนี้คือทางเกาหลีมีส่วนร่วมในการเลือกน้องๆด้วยทั้งสองคนด้วยไหมคะ
ใช่ อ๋อทางเกาหลีเขาก็มีส่วนร่วมค่ะอย่างทางทางทางเราบริษัท Korea Good ค่ะก็ได้เอ่อส่งส่งรายชื่อที่เราว่าคัดมาแล้วว่าค่อนข้างเหมาะสมกับแบรนด์ก็ทางให้ให้ส่งให้ทางเขาอะไปช่วยดูพิจารณาว่าท่านไหนที่เขาอยากจะได้ก็ so they they were asking how are you involved in choosing the brand ambassador?
Thanks our long relationship with Korea Goods, we believe um you guys stand out to super well. And then though um we have lots of choices, but fit yes, yeah, they fit the image. And then um the chic and the modern and then funny and sweet. That image is exactly same with what it's act.
เขาก็บอกว่าเขาเพราะว่าเขาเชื่อใจทาง Korea Good ที่ว่าเราเราคัดสรรมาแล้ว แล้วเขาก็เห็นว่าทั้งสองท่านน่ะค่อนข้างน่ารัก แล้วก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าเขาดูมีทั้งหล่อน่ารักแล้วก็ sweet มากๆ เขาก็เลยคิดว่า <laughs> เหมาะกับ image ของแบรนด์เขามากๆเลยใช
ใจถูกใจ และอย่างวันนี้อะค่ะ
่
feedback แฟนๆมาดีมากเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยแบบคนเยอะมากค่ะก็ดีใจมากๆค่ะที่แฟนคลับทุกท่าน Area แปดสิบหกน่ารักมากๆคอยตั้งแต่เราเราลงคลิปปล่อยไปครั้งแรกใช่ไหมคะก็มี feedback ที่ที่ดีแล้วก็ขึ้น Trend Twitter ตลอดเวลามี engagement ที่ดีมากๆรู้สึกรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้ทั้งสองท่านมาร่วมงานค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ความรู้สึก
อ่ะอย่างเราสองคนเป็นผู้ถูกเลือกรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
โอ้
ปิงน่าปลื้มใจมาก
ตอนแรกพี่ก้องอ่ะบอกปิงใช่ไหมปิงก็งงเหมือนกันเพราะว่าเราแบบไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของที่ไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตกใจแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบได้มาแล้วแบบได้ยิ่งมาเห็นอย่างเงี้ยคือก็ครั้งแรกเหมือนกันก็แบบเหมือนความฝันเหมือนกันเนอะแบบบางเวลาเราไปเดินช็อปอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แต่วันนี้มาแล้วก็ได้เห็นพวกเราแล้ว
ดีใจมากครับ ใช่
รู้สึกดีใจเหมือนกันดีใจมากๆเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว It'S Skin นะครับ
ใช่ครับเช่นกันครับผม
ยินดีต้อนรับค่ะ
เพราะเราเป็นพรีเซนเตอร์ไทยคู่แรก
ครับผม
มันยิ่งแบบว่ายิ่งใหญ่เข้าไปอีก
ใช่รู้สึกว่าแบบรู้สึกยิ่งใหญ่
รู้สึกอลังการมากครับ
<laughs> รู้สึกอลังการ
อลังการมาก
ที่จริงเราได้ลองใช้แล้วเราชอบเซรั่มตัวไหน
เซรั่มตัวไหนจริงๆอ่ะใช้คือใช้ได้มาทั้งหมดสิบสูตรก็คือใช้วนกันเพราะแต่ละเพราะแต่ละวันเราก็บำรุงไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่
ชอบตัวไหน
ปิงก็ใช้ตัวสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้มอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็ใช่ครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้ปิงจะกลับไปลองที่ได้ไปมีตัวอะไรหอยหอยทากใช่ไหมใช่หอยทากใช่
ใช้วนใช้วนไป ใช่หอยทาก
แต่วันนี้หน้าหน้าตาสดใสกันมากเลยนะคะทั้งคู่
ดีใจครับ
อย่างงานวันนี้เป็นยังไงบ้างมาเดินดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออรู้สึกว่าพอเห็นรูปตัวเองเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็คุยกับปิงว่าแบบเฮ้ยปิงเราเราได้พรีเซนเตอร์แล้วนะแล้วแบบเออเราได้มาอยู่ในช็อปยังอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราภูมิใจจากจุดที่เราเริ่มต้นมา
ใช่ใช่
อย่างพอเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้างเราจะดูแลตรงนี้ยังไงครั้งแรกของเรา
ครับก็ดูแลดูแลอ่าดูแลผิวพรรณอ่าให้เข้ากับ It'S Skin หน่อย
อ่า
นะคะก็ขอฝาก It'S SKIN แล้วก็มีนปิงด้วยนะคะ ก็เราแน่นอนในปีนี้เราจะมีกิจกรรมมาแน่น ๆ ตลอดทั้งปีเลย ก็อยากจะฝากรบกวนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ที่ Facebook It'S SKIN Thailand ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณแฟนๆทุกคนครับผมที่แบบมากันในวันนี้ครับก็แล้วก็ฝากแบรนด์ It's Skin ด้วยนะครับผมยังมีแบบกิจกรรมอีกมากมายครับที่ต้องติดตามนะครับผมก็ใน Facebook It's Skin Thailand ครับผม
ครับก็สำหรับปีนั้นก็ฝาก It's Skin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไอแปดสิบหกทุกคนนะครับก็ถ้าแบบคิดถึงเราอย่างเงี้ยก็แบบมาดู
ใช่มาดูมาช็อป
รูปเราที่ช็อปก็ได้แล้วก็อาจจะแบบแวะซื้อของ
ใช่ ครับผม <laughs>
ใช่กลับไปใช้เองก็ได้นะครับก็ขอบคุณนะครับครับ